สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่รถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ออกมากันที่สถานีคลองบ้านม้าแล้วครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่สถานีสัมมากรนะครับจริงๆเขาอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เพราะว่าสถานีคลองบ้านม้านี่ก็จะเป็นสถานีใต้ดินแล้วเขาก็ค่อยๆไต่ยกระดับขึ้นมาเป็นสถานีลอยฟ้าสถานีแรก ก็คือสถานีสัมมากรนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณจุดก่อสร้างทางเข้าออกนะครับแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรโดยสารด้วย เขาจะมีเนื้อที่กว้างสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบนสถานีสัมมากรเขาไม่มีชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ เป็นสถานีที่ มีชั้นเดียวนะครับเรียกว่า แปลกที่สุดในสายของรถไฟฟ้าในปัจจุบันเลยนะครับสถานีที่ อาจจะแปลกสักหน่อยหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยเขาสร้างเสาขึ้นมา แต่ผมเข้าใจว่าเขาจะมีชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับพอดีมีน้องคนหนึ่งเขามาทักตอนนั้นยังมีแค่เสาขึ้น เสาตอม่อนะน้องเขามาทักว่าสถานีนี้ไม่มีชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคน จำหน่ายบัตรโดยสารนะครับ <laughs> พอดีผมตามเขาไม่ได้นะเขาบอกเขาเป็นคนจำหน่ายบัตรโดยสารเองแหละเขาทราบตรงนี้ ผมก็ไม่ทันได้ทักทายเท่าไหร่เขาก็หายไป แล้วจนนะครับมาได้ข้อมูล การก่อสร้างนะครับว่าเขาเป็นสถานี ไม่มีชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร เนื่องจากระยะทางที่มันกระชั้นชิดนะครับระหว่างสถานีคลองบ้านม้ากับสถานีสัมมากรคือมันใกล้กันมากนะครับ ก็เลยทำให้ ทำเป็นแบบชั้นเดียว แล้วก็มาทำ จุดจำหน่ายบัตรโดยสารด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นชานชาลาเลย แล้วก็จะมีทางข้ามนะครับด้านใต้ของชานชาลาสำหรับข้ามไปข้ามมา ก็มองดีๆนะครับจะนึกถึงจุดจอดรถไฟทางไกลนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่มีที่จำหน่ายบัตรโดยสารนะก็ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็ยืนรอรถนะครับเหมือนรถไฟทางไกลเนี่ยอันนี้ก็คือ ไอเดียนั้นเลยนะ ผมมองดูไอเดียมาจากรถไฟทางไกลนะครับเรียกว่าจุดจอดรถดีกว่า ด้านตรงนู้นก็เป็นสถานีคลองบ้านมาแล้วครับก็ไต่ระดับขึ้นมาจริงๆก็ไม่ไกล นะครับห่างกันไม่มากเลย นะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา เขาก็มีแผงกั้นเลยนะครับด้านข้างของทางวิ่ง ตอนนี้ความคืบหน้าไปได้มากเลยนะครับข่าวมาว่านะครับจะเลื่อนไปเป็นปี 2567 นะ ที่ผมได้ข่าวล่าสุดนะครับปกติเนี่ยเขาจะเปิดประมาณปี 2566 นะครับ อาจจะเลื่อนไป หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ก็อีกหลายปีนะครับมันตอนนี้มันแค่ปี 2563 นะครับก็อาจจะเลื่อนลงมาหรือเลื่อนขึ้นไป แล้วก็มาดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็มีเรื่องของไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดที่ระบาดอยู่ตอนนี้ ก็ทำให้หลายๆอย่างนี้ล่าช้าลงไปได้เลย นะครับนี่รถวิ่งมาจากสุวินทวงศ์ สำหรับจุดขึ้นลงนะครับจำหน่ายบัตรโดยสารของสถานีสัมมากรเนี่ย เขามีอยู่2จุดเท่านั้นนะครับ ปกติเราจะเห็นมีอยู่ประมาณ4จุดนะครับส่วนใหญ่แต่อันนี้จะมี2จุด อยู่ช่วงประมาณ ซอย 131.1 ฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยแหละแล้วก็ตรงข้ามกันเลยจุดหนึ่ง ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ในคลิปจะถ่ายให้เห็นนะครับบริเวณจุดก่อสร้างของเขา เริ่มที่จะกั้นแล้วและเริ่มจะก่อสร้างแล้ว เร็วๆนี้นะก็จะเห็นการก่อสร้าง ในส่วนของชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร ภาคพื้นดิน นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะ ติดตามอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันต่อนะครับจากสถานีสัมมกรเดี๋ยวเราไปที่สถานีน้อมเกล้า เกาะกลางนี่ก็มีทางวิ่งนะครับสังเกตดูนะครับเขา กั้นนะครับด้านข้างของทางวิ่ง แทบจะทั้งหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้ด้าน บริเวณเกาะกลางก็ยังมีการกั้นอยู่นะครับอีกไม่นานน่าจะมีการคืนพื้นที่ บริเวณช่วงนี้นะครับก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าห่างมาแล้วจะมีติดๆก็แถว ศรีบุรพานะครับแถวแยกศรีบุรพา พอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแถวมีนบุรีนี่ก็รถก็จะน้อยลง ตรงนี้ก็เป็นเสาทางวิ่งนะครับ ก็สร้างเสาไว้ บริเวณที่เป็นจุดทางแยกทางจุดตัดต่างๆเนี่ย ก็จะก่อสร้างได้ช้า ถ้าจุดไหนเป็นทางตรงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะก่อสร้างได้เร็วเพราะว่าช่วงที่เป็นจุดตัดเนี่ยมันจะมีการจราจรที่คับคั่ง ก็จะเก็บไว้นะครับสร้าง หลังๆ อันนี้เริ่มเข้ามานะครับที่สถานีนะครับเข้ามาแล้วนะสถานีน้อมเกล้านะครับเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากัน อันนี้ก็เป็น สะพานลอยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับที่เขาทำไว้ชั่วคราว นะครับอันนี้เป็นตัวสถานี น้อมเกล้า สำหรับสถานีน้อมเกล้านะครับก็ตั้งอยู่บน ช่วงเกาะกลางถนนรามคำแหงนะครับ บริเวณหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า ช่วงประมาณซอย155นะครับและนี่ก็เป็นการก่อสร้างนะครับตัวสถานีมีการ วางคานชั้นชานชาลา ชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับเริ่มวางคานพื้น นะครับอีกไม่นานก็คงจะมีการปูพื้น ในส่วนของบนสถานี หลายๆสถานีก็คืบหน้าไปไกลนะครับ ก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับแต่ละสถานี เปอร์เซ็นต์การก่อสร้างเนี่ย ไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ จะมีบางสถานีที่เขาไปก่อสร้างล่าช้านะครับ อย่างสถานี แถวราชพัฒนาเงี้ย นะครับแต่ก็เร่งสปีดตามมาเรื่อยๆแล้ว อันนี้ผมเดินนะครับผ่านให้ดู โครงสร้าง ของสถานีน้อมเกล้า สำหรับสถานีน้อมเกล้าเนี่ยเขามีจุดขึ้นลงอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับ ด้านละ2จุด คือประมาณหัวท้าย ไปได้เยอะนะไปได้เยอะแล้วสถานีน้อมเกล้า ก็เป็นสถานีลอยฟ้านะครับวันนี้พาให้ชมนะครับสถานี ลอยฟ้า2สถานีนะครับสถานียกระดับเนี่ยครับลอยฟ้าเนี่ยเขามีทั้งหมด7สถานีนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะ แนะนำ ให้เพื่อนๆได้เห็นความคืบหน้าไปเรื่อยๆ
สถานีน้อมเกล้า ด้านนี้เป็นจุดเข้าออกนะครับ จุดขึ้นลงสถานี
ครับด้านนี้ก็เป็นจุดที่เขาจะทำ ทางขึ้นลง
ทางเข้าออกฝั่ง
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
ด้านทางออก